สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ หวังว่าคงจะสบายดีกันนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สปป.ลาวนะคะ สบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่แล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่านะคะ คลิปนี้เราจะมาถึงราศีพิจิกนะคะ เช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ วันที่หมอจะลงไว้ให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์นะคะ ที่แบบปักหมุดไว้นะ รายละเอียดส่วนตัวการดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นแบบพูดคุยนะคะ สามสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วิดีโออ่าไม่เปิดกล้องนะคะ แล้วก็เป็นแบบพิมพ์คำถามสองอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่จะจัดเลขมงคลนะคะ อันนี้หมอบอกเลยว่าฮอตฮิตมากปังมากนะคะ บางคนก็มาขอให้คนอื่นนะคะ มาขอเพิ่มคนในครอบครัวตัวเองได้ไปแล้ว การงานการเงินดีขึ้น ความรักดีขึ้นนะคะ คนที่เราชอบคนที่เราสนใจนะ เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารความรักนะคะ โชคลาภนะคะ จะได้ดีมากจะเห็นผลชัดเจนนะคะ อันนี้หมอบอกเลยนะ เอาล่ะนะคะ ชาวพิจิกนะ ชาวพิจิกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างเนาะเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไป อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรืออาจไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการดูแบบพลังงานรวมนะคะ ในอดีต อ่า ชาวพิจิกนะในอดีต Energy เหมือนว่าคุณกำลังคิดถึงอดีต ความรักความสัมพันธ์คนในอดีต ความรักในวัยเรียน ความรักในวัยเด็ก ความรักเก่า คนรักเก่า ที่มันมีปัญหายุ่งเยอะอ่า ยุ่งเหยิงวุ่นวายในใจของคุณ ความรักที่เรา ทุ่มเทความรู้สึก ให้เขาไป <coughs> แต่ก็เหมือนไม่ได้อะไรกลับคืนมา เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เรานะคะ เหมือนเราโดนทอดทิ้งไปหรือคนนี้คนในอดีตของเรานะ ยังอยู่ในใจเรานะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็นไปไม่ได้อะอาจจะมีไม่อยากให้บุคคลอื่นรู้ อาจจะมีวัยที่แตกต่าง หรือเขาจะมีอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าเขาคนนั้นนะคะ เก็บปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกกันไว้ในความลับนั่นเองนะคะ เป็น energy พลังงานประมาณนี้นะ คุณพิจิก เอาล่ะ <coughs> ทีนี้เรามาดูว่า ตอนนี้คุณพิจิกใจคุณเป็นอย่างไรบ้าง ใจคุณบอกว่านะคะ เป็นเจ็ดไม้เท้า พยายาม คุณพยายามนะ คุณพยายามอะไรคะ เขาคนนั้นนะอาจจะติดต่อกลับมา ความรักเก่าคนรักเก่าติดต่อคุณกลับมาเหรอคะ คนที่มันเป็นไปไม่ได้หรือเขาคนนั้นที่อาจจะมีอะไรที่แตกต่างกับคุณ เขามีครอบครัวอยู่แล้วไหม หรือตัวคุณอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะ ในอดีตนั้นความรักครั้งนี้นะคะ หรือความรู้สึกนี้อะไรก็แล้วแต่นะ มันจะต้องเป็นความลับ อืมนะคะ เป็นความลับ สิบถ้วย ใจคุณรู้สึกเหมือนว่าตัวเขาอ่ะ เป็นความสุข เป็นความสุขของคุณเหมือนกันนะคะ เก้าถ้วย คุณยังมีความรักต่อเขาคนนี้ แต่คุณรู้สึกเหมือนว่า ความรักที่เราให้เขาไปเนี่ย มันไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมา เออ ไม่ได้การเปิดเผย ไม่ได้การคบหา พ่อแม่ครอบครัวเขา หรือญาติพี่น้องเขา หรือเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเขา อ๋อ ไม่สามารถคบกับเราแบบเปิดเผยได้ อาจจะมี เกี่ยวกับเรื่องงาน คนที่ทำงาน กลัวคนอื่นรู้ กลัวบุคคลภายนอก สังคมรอบข้าง หรือคนอื่น หรือบุคคลอื่นที่มีอิทธิพลสำหรับคุณนะ คุณพิจิก เอาล่ะนะคะ ใจคุณรู้สึกว่ายังมีความรักอยู่นั่นแหละ อยากให้เขาติดต่อกลับมา คนที่เคยหายไปจากชีวิตเราแล้ว คนที่เคยบล็อกกันไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ใจเขาคนนั้นนะคะ รู้สึกอย่างไร อืม ไพ่สี่ไม้เท้านะ จริงๆเขาก็เหมือนอยากให้คุณเป็นครอบครัวนั่นแหละ หรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือตัวเขาเองมีครอบครัวแล้ว เหมือนว่า เขาไม่สามารถทำให้เขาเรียกอะไรอะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เก้าเหรียญเหมือนคุณต้องอยู่แบบโดดเดี่ยว หรือเขาอาจจะปล่อยให้คุณอยู่แบบโดดเดี่ยว เขาอยากจะนะให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายอะในครอบครัวเขาหรือพ่อแม่พี่น้องเขาก็แล้วแต่นะ ในกรณีที่ตัวเขายังไม่มีครอบครัวก็นะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้ ครอบครัวเขาการงานอะไรของเขาก็ได้ ที่ทำให้สามารถ ที่ทำให้ไม่สามารถเปิดเผยหรือคบกับคุณแบบออกหน้าออกตาอะไรก็แล้วแต่นะนะคะ บางคนเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วจดทะเบียนสมรสอะไรแล้วนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกถึงคุณหรือทักคุณมาช่วงนี้ แต่คุณก็ยังอยู่ในความลับอยู่ดีนะ อยู่แบบเหงาๆเนาะ อืม เก้าเหรียญนะนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันนะคะ เป็นคนในอดีตนะ มันมีความเปลี่ยนแปลง ใจเขาบอกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเขาอยากจะ balance นะเออ เอาง่ายๆ เขาอยากจะปรับสมดุลว่า สามารถคุยกับคุณพิจิกด้วย แล้วก็สามารถคุยกับ อ่า ที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ชีวิตเขาว่าเออ สามารถจัดการอะไรตรงนี้ได้อะเออ เพราะว่าเป็นความสุขของกันและกันอะไรประมาณนี้นะ ใจเขาก็ยังรู้สึกถึงคุณนั่นแหละเนาะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่า คุณ คุณพิจิกอยากบอกอะไรเขา อืม คุณพิจิกคุณอยากบอกอะไรเขาคะ ไพ่สามดาบนะ สามดาบคือความเสียใจผิดหวังรักสามเศร้าเราสามคนคำพูดหรือการกระทำคำพูดกับการกระทำสวนทางกันใช่ไหมคุณบอกแบบนี้นะ ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ แล้วก็ มีการทะเลาะ มีความรู้สึกเหมือนว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ฉับฉวยชั่วครั้งชั่วคราว ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่าไม่ได้รับความรักความเติมเต็มอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากบอกอะไรเขา คุณบอกว่าคุณอยากไม่อยากได้ความรักที่เป็นแบบเด็กๆ คุณอยากได้ความรักที่มั่นคงชัดเจน เออนะ จากที่เป็นเด็กถือดาบที่เหมือนว่าจ้องจะหาผลประโยชน์จากเราอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอยากได้อะไรจากเราก็มา เวลาไม่ได้อะไรจากเราก็นะ ไม่สนใจอะไรอย่างนี้ไม่ได้ให้ค่าเรานะ คุณอยากได้คนที่คุณบอกเขาว่านะ King of Cup กับ Knight of Pentacles คุณอยากได้ความรักที่ดูเหมือนแบบว่าเหมือนเนี้ยเออ King of Cup คือมีความรักให้คุณอย่างเต็มเปี่ยมเต็มล้น แล้วก็สามารถมองไปในอนาคตด้วยกันนะ สามารถวางแผนการในอนาคตที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้อะเออคุณต้องการแบบนี้ คุณไม่อยากต้องการความรักที่มันเสียใจ รักสามเศร้าเราสามคนความรักเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเนาะความรักชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราว คุณพิจิกคุณบอกไม่ต้องการอืมนะ คุณบอกเขาแบบนี้ ต่อมา แล้วก็นะคะ ก็คือคุณเหมือนยังให้ค่าเขายังกอดเก็บความรู้สึกที่มีต่อเขาอยู่นั่นเอง ยังอยู่ตรงนี้ เออ ยังอยู่ที่เดิมนี้ มีความรักมั่นคงให้เขานั่นแหละเนาะ แต่ก็อาจจะมีความหึงหวง แต่อาจจะยังไม่ได้พูดไม่ได้แสดงออกนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ คุณพิจิก ว้าว ว้า เขาบอกว่าเขายังรักคุณนะ เขารักคุณอยู่ แล้วคุณเขาก็รู้ว่าคุณรักเขานะ มีพลังงาน energy อืม สองถ้วยนะ เป็นไพ่เหมือนพลังงาน energy เหมือนไพ่เนื้อคู่อ่ะ เขารู้สึกเหมือนคุณเป็นคู่ แต่มันเหมือนแค่ เจ็ดเหรียญน่ะ มันเหมือนว่าความพัฒนาไม่สามารถพัฒนาไปได้ เป็นความสัมพันธ์ที่หนักเหนื่อย มันไม่ได้ก้าวหน้าไปอ่ะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เหมือนมี มีบางสิ่งบางอย่างที่มีอิทธิพลต่อใจคุณกับใจเขาใช่ไหม เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังทำงาน เออ สร้างงานสร้างเงินสร้างฐานะอะไรบางสิ่งบางอย่าง ความรักของเราสองคนเนี่ยมันจะอยู่ใน มันเหมือนว่าเขาฝันถึงคุณหรือคุณฝันถึงเขาก็ได้นะคะ คุณพิจิกมันเหมือนความความรักมันอยู่ในความฝันจินตนาการนะเออ จริงๆเหมือนเขากำลังจะบอกว่าคนที่เขาอยู่ด้วยเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แต่เขารักมีความรู้สึกรักคุณแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนเป็นไปไม่ได้อะเป็นความสัมพันธ์ปิดบังซ่อนเร้น หมอขออนุญาตบอกว่าผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชายเยอะๆก็ได้พ่อแม่พี่น้องเขาอาจจะไม่ได้ยอมรับคุณในความรักครั้งนี้ก็ได้หรือในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยเจอกันที่ทำงานที่เรียน สมัยประถมมัธยมมหาลัยวิทยาลัยก็ได้แล้วก็กลับมาติดต่อกันอีกแต่มินมีแบบต่างชาติศาสนาภาษาก็ได้นะต่างวัฒนธรรมอะไรก็ได้เนาะความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้มันได้แค่เก็บไว้ในใจลึกๆไม่สามารถพัฒนาไปได้เพราะถ้าพัฒนาปุ๊บมันจะหนักเหนื่อยรู้สึกหนักเหนื่อยทันทีเนาะหรือว่าคนที่เป็นผู้ชายอาจจะมีอิทธิพล ผู้ชายอาจจะมีอิทธิพลทางครอบครัวของเขามีอิทธิพลในความรักของคุณพิจิกหรือเปล่านะ <coughs> เอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อว่าข้อความรักเขาอยากบอกอะไร ข้อความรักเขาอยากบอกอะไรคุณพิจิกคะ เราจะมาเปิดข้อความรักกัน อ่า เขาบอกว่าร่างกายผมอยู่ที่นี่ แต่หัวใจผมอยู่ที่คุณ ฉันเฝ้ามองเธออยู่ ผมไม่มีวันลืมคุณ ความรู้สึกสวนทางกับการกระทำ คำว่ารักที่ผมลืมบอกออกไป ทำไม ทำไม และทำไมนะคะ โอเค ข้อความรักที่คุณอยากบอกเขา การไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันจริงๆ ทำให้ฉันต้องเจ็บปวดถึงเพียงนี้ ฉันขอโทษนะ นะคะ ผมไม่ได้อยากไป แต่พี่ไม่ได้รั้งไว้ เออ ที่เราต้องเจ็บปวดกับความรัก ไม่ใช่เพราะมันจากไปหรอกนะ เพราะมันยังคงอยู่ต่างหาก อืม นะคะ คุณบอกแบบนี้ ฉันผิดหวังที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น อืม นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น energy อะไรกันนะคะ นะคะ ฉันรู้ตัวช้าไปหรือผมรู้ตัวช้าไปนะคะ เป็นพลังงานประมาณนี้ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่า แนวโน้มในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีพลังงาน energy ของใครบ้าง มีพลังงาน energy ของไพ่ราศีธนูนะคะ ราศีมีน อืม นะ ราศีมีนนะคะ ธนูมีน ตุลนะคะ ธนูมีน ตุลกุมนะคะ เอาล่ะ ขอพลังงานนะ ไพ่คำแนะนำ เออ แนวโน้มในอนาคต เออ แนวโน้มในอนาคตก่อนนะ แนวโน้มในอนาคตเป็นอย่างไรต่อคะ สามถ้วย มีการอยากไปหา บางทีนะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่า อาจจะนัดกินข้าวสังสรรค์ปาร์ตี้ หรืออยากมีการเดินทางไปหากัน มีการได้พูดคุยกันนะ อาจจะผ่านทางงานผ่านทางเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเขาอาจจะทัก มาทางเพื่อนมาทางเฟซก่อนว่า จะไปหานะ หรือจะไปปรึกษาเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มีอาจจะมีมีมีการอาจจะได้ติดต่อสื่อสารกันบางสิ่งบางอย่างเนาะ คุณพิจิกนะ อันนี้คือแนวโน้มในอนาคตนะ โอเคนะ ขอคำแนะนำนะคะสำหรับราศีพิจิกนะ ไพ่แม่มดอยากจะบอกอะไรบ้างคะสำหรับชาวพิจิกนะ ตั้งแต่วันนี้นะถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือจนกว่าหมอจะอัปอัปเดตคลิปความรักเป็นแบบราศีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานแบบภาพรวมอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็ เอ่อ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาเนาะโอเคนะ สี่ไม้เท้าอืม เมื่อก่อนมันเป็นความรักมันเป็นความสุขแหละ แต่ตอนนี้เหมือนว่าใครบางคนมีครอบครัวไปแล้ว คุณพิจิกเองไหมหรือเขาคนนั้นก็แล้วแต่นะ The Tower มันมีการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง เป็นความรักเก่านะ เป็นความรู้สึกก็ได้เออ บางครั้ง เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นนานแล้ว แต่มันเป็นการแบบเราฝันขึ้นมาแล้วเราก็เลยนึกถึงหวนอดีต Energy พลังงานนี้มันอาจจะดึงความรู้สึกมวลความรู้สึกนะ แต่เหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ดึงมวลความรู้สึกของคุณพิจิกทั้งหมดให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ เรื่องเล่าสถานการณ์เป็นแบบนี้ ความรักเก่าคนรักเก่าในอดีตที่มันเคย ความสัมพันธ์ที่เรารู้ว่าเขาไปมีคนอื่นแล้ว เขาไปแต่งงานแล้ว หรือเขาไปมีแฟนเปิดตัวแล้ว ความรักเก่านะ มันดูเหมือน judgment อะเออ ดูเหมือนเป็นวิบากกรรม ความรักครั้งนี้ที่ทำให้เรากับเขาลืมกันไม่ลงอะไรงี้ก็ได้ หรือในใจคุณพิจิกก็ได้อะ พรหมลิขิตเนาะ Wheel of Fortune นะ มันยังมีความรักอยู่นั่นแหละ แต่มันอาจจะเก็บซ่อนไว้ในใจลึกๆ วันดีคืนดีเราก็เลยฝันขึ้นมาแล้วเราก็ ความรู้สึกเราก็มันมีขึ้นมันมีขึ้นมานะเออย้อนในอดีตไปเออย้อนทำให้ชิมไปในเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ มันก็เกิดในห้วงความคิดความรู้สึกของตัวเราได้นะนะคะ เอาละค่ะเนาะขอบคุณสำหรับการกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพนะ ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาถึงทุกวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ